กำลังมาช่วยกันสร้าง
สวัสดีครับ
ไม่ใช่สิ
นี่ก็อยู่กับ The King za ที วี นะครับ นี่ก็อยู่กับ
เรา
Minecraft Pocket Edition
เรามาช่วยเรามาช่วยทำให้ความปรารถนาของคุณโจเป็นจริง
ครับในการสร้าง Hunger Game
ให้กับเขานะ
ไม่ใช่
ใช่
Hunger City มันไม่ใช่ Hunger Game
ฮะอะไรนะ
โอเค Hunger City ก็ได้
Hunger City เหรอโจ
ชื่อมันจะหรูไปไหน
เออ จะรู้ไหนแค่นี้เอง
เออ
อืม
เย้สร้างหลังคาเสร็จแล้วในที่สุด
โอ้โหสร้างราคาเสร็จ
ไหนวะ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ประตูอ่ะ
ไม่มีอะไรเหรอ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ไม่วางท็อตตามทางด้วยมันมืด ไม่ทำ
นอนนอนก่อนไหม
ไม่ทำแล้วห้องมืดว่ะ ย้ายกล่องไปห้องอื่นแทน ห้องนั้นไว้หลอกคนโง่ๆเข้าไปเว้ย
เออเนาะ
ซึ่งผมรู้คนเดียว
เฮ้ย แน่ใจ เดี๋ยวผมไปดูในคลิปเอาก็ได้
<laughs> ยังไม่ได้ลงครับ
พี่หลับ
นอน
พี่หลับ ไม่รู้มันยกล้อยังไงวีโอ
คุณโจ วางหลังคาเหมือนเดิมนะคุณโจ
ของผมนี่ใหญ่โตมโหฬารแต่ผมรู้ว่าต้องสร้างยังไง ซึ่งปล่อยให้ผมสร้างเถอะ แรงงานคนไม่พอ เร็วรับสมัครแรงงานคนด่วน สมัครได้ที่ The King za ที วี แค่กดมาติดตามแค่นี้ก็ร่วมสร้างกับเราได้แล้ว ทันที
โอ้ คุณเรานอนกันก่อนดีกว่า มันมืดมากเลย
เงินเหรอครับ
ใช่ นอนเถอะกูขอร้อง
ขอสร้างกำแพงฝั่งนี้เสร็จก่อนนะครับ
เมย
อันนี้แหละโคตรตลกเลยพี่หลับ
โอเค สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ เออ
โอ้โหโห
ฝากกด
จะยกล้อ
ติดตามหรือ subscribe ด้วยนะครับ
ประตูหาย
จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปที่เราจะโพสต์ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็คลิปหลาย ๆ คลิปที่ผมเอาลงนะฮะ
เออคุณบีมผมงงมากเลย ผมลงคลิปไป
อะไรคะ
มีผู้ติดตามอยู่ห้าคน แต่ทำไมคนดูมันเยอะจังวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ประสาทแดก
โอเค วางทอชเพื่อความสว่าง ต้องวางต้นไม้ไม่อยากรู้
ใครอยากรู้เกี่ยวอะไรกับผมก็คอมเมนต์มาได้นะ
ครับผม ใครอยากรู้เกี่ยวอะไรกับผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะตอบคำถามให้นะฮะ
บางครั้งเราก็ไม่ตอบนะครับ บางครั้งก็ยุ่ง
ว่า ใช่
ยุ่งเกี่ยวกับเรียน
ใช่ครับ ซึ่งเออบางคนอาจจะเออผมยังไม่ได้บอกเลยนะว่า อันนี้จริงๆคุณวินอ่ะ ไม่ใช่เพื่อนผมครับแต่มันเป็นน้องผมแบบแต่มันยังไงดี
เขาบอกให้บอกยังไงก็ได้
มันไม่ยอมรับผมเป็นพี่ครับมันเป็นเด็กเวร ใช่ไหม
เฮ้ยผมไม่ใช่
เขาเขาอยู่
ผมไม่ใช่ลูกแม่เดียวกันกับคุณ
เขาอยู่แค่ประชั้นประถมศึกษาปีที่หกผมอยู่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
ถามอะไรวะ
ทำอะไรเหรออยากรู้
เฮ้ยบอกให้อีกอีกไม่กี่วันเราก็จะได้ขึ้นป
เรื่อง
หกแล้วเว้ยพูดเล่นนะ
ทำไร
แล้วมันจะได้อันนั้นไงเป็นสี่เหลี่ยมไงบีม แบบนี้กว่ามันจะได้มันได้แต่รูปเดียวนั่นแหละ
ก็
ทำที่หลบซ่อนดีกว่า
ต้องทำก่อน
ก็จะทำให้มันเป็นแบบนั้นไง
ก็ค่อยตีบล็อกออกเดี๋ยวตีให้
เออตีตีดิ
ได้กัน
ตีบล็อกดิ
ว่าจะ
เนี่ยภาพมันจะหาย
อ๋อเดี๋ยวผมตีตรงไม่ คุณบอกผมด้วยนะว่าคุณวางตรงไหน
คุณตีแค่แค่เนี้ยแค่ฝั่งเนี้ยโอเค
โอเคครับ
โอเค
ถ่ายติดต่อกัน
ตีเลย
ก็เพราะว่า ให้คุณวางบนหรือล่าง
อ้าว
คุณทุบบอกทำไม
ไม่ได้ทุบ
ตามทางนี้เราเอาเป็นบล็อกอะไรดี
ไม่ต้องทำหรอกโอเคลองทุบใหม่
โอเคเจอหลบในนี้แล้วไม่มีใครหาเจอหรอก
ช่างเถอะเราไม่ต้องทำก็ได้
เฮ้ยวางสลับแดงน้ำเงินฟ้า
ไม่เคยหาจนเจอ
แม่งหาโคตรง่ายเลยโจ
เอาบาร์บี้เอาเท้าบาร์บี้มาก่อน ทำอะไรเหรอ
โจช่วยกันสร้างหน่อยดี
โอเค
นี่เดี๋ยวนะทางเราอยู่ไหนหรอ ทำไม่ดีอันนี้ก็เราใช่
ไม่ไม่ให้โจเป็นคนวางกล่องดีไหมบีม
อ่าฮะ คุณจะทำประตู
ไม่ดีกว่าทำหลังคลิปดีกว่า
เนาะ
ทุกคนจะได้ลุ้นกัน ว่ากล่องอยู่ไหนวะ
แต่เราจะทำกล่องไว้ตรงที่จุดเกิด
เดี๋ยวผมทางทำทางเดินก่อน
แล้วก็โต๊ะคราฟสำหรับทำอะไรหรือว่าเตาผิง
ให้กินเรา อนุสาวรีย์
โจบอกว่าอยากตีกันลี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 
แดงน้ำเงิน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 แดง
โอเควางอะไรอีกดี
แดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน
เราก็วางเอ่อ วางเค้กให้เขาหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันท่วมเลือด ไม่ดีไม่งามเลย
อ่า
น้องมี
ส่วนป้ายผมจะติดไว้ตรงนี้ ตรงกำแพง
ไม่ใช่ความรัก
ไทย ไทยเรียกเราต้องไปทำ
เอ่อ
ภาษาไทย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 
wel welcome
สาวครับ
to Hunger Land Hunger อะไรนะโจ
ฮังเกอร์ฮังเกอร์แลนด์
เย้ วินโดว์อยาก
Hunger City
อ๋อฮังเกอร์ซิตี้ พี่สาวครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เดี๋ยวนี้ผมฮักพี่
ฉันอยากเป็นลม
อยากรู้เพลงอะไรวะ
มันก็เทวดา
อ้าวพิมพ์ไปแล้ว ช่างมันเถอะ คำว่ากดมีภาษาอังกฤษว่าอะไรเหรอ
เรียน
ฮะ ไม่รู้สิ โอ้เช้าเลย
โอ้นี่ไงอยู่กับวินโดว์ ไหนอะ
โอ้ดีมกว้างจริงๆนะ
นี่ โลกก็ค้นหาในเน็ตดิมันอาจจะมีก็ได้
โจทิ้งขยะ
เพื่อนแปลภาษาเพื่อน
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดออกคลิปให้เดี๋ยวเด็กนึกว่าเราตกอังกฤษ
ไม่ถามครูครูก็ได้
หาครูครูเหรอ
ไม่เป็นไรครับ ยอมรับไปเลยว่าผมได้อังกฤษเกรด
เกรด
จุด
เฮ้ยผมบอกให้ผมได้อังกฤษเกรด
เกรดศูนย์หรือไง ไม่มีเกรด
อันนี้เกรดดีเด่นประจำป ห้า นะครับเกรดอะไรรู้ไหมครับ
เกรดอะไรฮะ
เกรดสองครับ
โอ้ ผมได้เกรดสามฮะ สามจุดห้า จบปหกได้สามจุดห้า
นั่นมันตัวอะไรนี่
เขียนอะไรต่อดี
อาจจะ ใครวางทำอะไรวะ
ทำได้ไงเกรดสาม
โอ้พี่พี่เป็นเด็กเรียนไง พี่ตั้งใจเรียน
เออขนาดผมไม่ตั้งใจเรียนอังกฤษนี่มันยังได้เกรดสองอยู่เหรอตามจริงน่าจะได้เกรดหนึ่งเนาะ
ป้าอยู่ไหนเนี่ย
โจจะวางรูปภาพไว้ทำไมวะ
จะว่าผมเด็กโง่อังกฤษก็ได้นะครับ อันนี้ยอมรับ
โจ
อะไร
เปิดหมอนดิ
ไอ้ไหนอยากเสียงดังจะพาเพื่อนไป
เปิดหมอนมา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 
ทำทำห้องดักควาย
เอ๊นาโนขอไทยไอ้รู้สึกไม่เข้าห้องน้ำห้องไหน
ซอมบี้โกนเหรอ
อุ้ยมา กินเค้กนี่ไง
อยากกิน อยากกิน
เค้กมาแล้ว
โจ
เอา
เฮ้ยมันกินไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ใช่ไง
มันมีแต่ทุบได้
ไอไอซอมบี้ทุเรศ
อ้าว ทำไร ห้องซอมบี้เลย
สหอย
เฮ้ยอาจจะอะไรเนี่ย
อ่านไม่ออก
สหยกย โจ พิมพ์อะไรเนี่ย
เออ
ไปล้างเผ่าพันธุ์มัน
นี่คือห้อง
ไปฆ่ามัน
ห้องเครื่องที่สี่ตอนนี้กำลังจะลอยสูงลอยสูงแล้วชั้นบรรยากาศ
ฆ่ามันมันอยู่ไหน
ตอนนี้เราถึงชั้นบรรยากาศเรียบร้อยแล้วเราจะตกลงมาแล้ว
เฮ้ย ในแมปทั้งหมดเราจะสร้างกี่กล่องดีบีม
นิวเคลียร์ตู้
แล้วแต่เลยครับ
นิวเคลียร์ลงแล้ว
เราเราจำกัดที่สิบห้ากล่อง
นิวเคลียร์ลงแล้ว
หรือมากกว่านั้นก็ได้
ชื่ออะไรวะ อันนี้ชื่อคอยนะคะ อยากรู้อ่ะ อ๋อพี่มี่พี่อยู่นี่เราเล่นอะไรกันอ่ะ
ไมครับไง
ไปเล่นแล้ว แล้วนี่พี่ทำอะไรเหรอ
เฮ้ยโจออกไปจากที่นี่พี่จะทำห้องลับสำหรับพี่คนเดียว
ไม่ระเบิด เป็นหมา ตอนนี้เราจะชาวบ้านกันไหนใครกัน
อ่ะ ทุบได้แค่เคเร
อะไรนะ
เล่นด้วยไหม
เดี๋ยวค่อยคิดกฎต่อไป
เพื่อนผมทางบ้านคงจะรู้แล้วนะครับว่าผมลงคลิปแล้ว เป็นไรโจ
โอ้ไม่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  นี่คืออะไรเนี่ย
ไหนครับ คุณทำอะไรเลยครับ ทางนี้ถ้าดูดีๆมันจะมีกล่อง ทางเดินที่ผมทำไว้นะ
เออปักไฟน้ำตา
เดี๋ยวเดี๋ยวโจปิดบังทาง
ทำได้ไหมน้ำตาตาขาว ทำตาขาวดิ ทำไมทำไม่ได้ พี่ถับทำทำตาขาวให้ดูหน่อยพี่ถับ พี่ถับ
ทุบออกทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นทางไปกล่องตรงนึงไง
จะทุบทำไม
อ้าว
ทุบทุบทำไม
เนี่ยพี่ทำตาขาว
มันมีทางเดินตรงนี้มันจะมีกล่องไงบีม
เออ บอกเลยนะ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวทำประตูตรงนี้ดีกว่าว่ะ Hi Hello Hello
เควางเคปิดกั้นไว้
ตรงนี้เรา
คุณทำอะไรครับ คุณทำอะไรเหียอะไรครับ คุณทำอะไรครับ
ค่อยๆหน่อยจะมา
ใครวางท็อตไว้วะ
เออ
โจทำหรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหน
โจทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
ให้ปิดอะไรวะ
ไหน พี่ทำไว้
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ นี่ไงกันไว้
เกลลิตัน
ถ้าเขาขุดเอาให้ขุดเอา พูดว่ากฎคือทุบได้แค่เค
เฮ้ยทุบได้แค่คนแก่
เฮ้ยโอเค
เฮ้ยอย่าอย่าทำกล่องในคลิปดิคุณเดี๋ยวเขารู้กัน
โอ้ อันนี้ อันนี้ ทำง่ายๆ ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเนี่ย
โจอยู่ไหนเนี่ยโจอยู่ไหนวะ
ฆ่าฆ่าสเกลตันดีกว่า
ถ้าพี่ยกอันนี้ขึ้นแสดงว่าแรงครับ
มันสีอะไรวะ
บอกให้เคมีประโยชน์
ผักมีประโยชน์ เอาไอ้ skeleton
ใครวางอะไรไว้วะ ทำไมท็อตโอ้โจอย่าวางท็อตเยอะดิ โจอย่าวางท็อตเยอะมันไม่สวย
โอ้โตอย่าเสียดังนี่
ก็ได้ก็ได้ไม่ทำอะไร
โอ้ดูโจมันวางท็อตมั่วเลย
โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
ไม่วางคอนมัวได้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยบีมถ้าคุณจบผมก็จะจบเหมือนกันบ๊ายบาย